ปุณณทาสีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งนางทาสีชื่อว่าปุณณาอันข้าพเจ้าจะกล่าว เรื่องนางทาสีชื่อว่าปุณณา พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏทรงปรารภนางปุณณาทาสีของเศรษฐีในเมืองราชคฤห์และตรัสพระธรรมเทศนาว่าสัทธาชาคละมานานะ เป็นต้น วันหนึ่งเศรษฐีให้ข้าวเปลือกแก่นางปุณณาจำนวนมากเพื่อตำข้าว นางจุดตะเกียงตำข้าว ตลอดคืนจนเหงื่อชุ่มตัวจึงออกมายืนรับลมข้างนอกเพื่อพักผ่อน ขณะนั้นพระทัพพมัลลบุตรภิกษุผู้มีหน้าที่จัดเสนาสนะได้จุดนิ้วมือให้สว่าง ได้จุดนิ้วมือให้แสงสว่างนำทางภิกษุที่ฟังธรรมและกลับที่พัก และยังเนรมิตภิกษุให้ปรากฏนำทางไปข้างหน้า นางปุณณาเห็นภิกษุเดินไปบนมาบนภูเขาด้วยแสงสว่างนั้น จึงคิดว่าเราทุกข์ทรมานจนไม่ได้หลับได้ในยามนี้ แต่ท่านผู้เจริญเหล่านี้ทำไมจึงไม่หลับ นางคิดว่าอาจมีภิกษุบางรูปไม่สบาย หรือมีอันตรายจากสัตว์ป่าในที่นั้นแน่นอน นางจึง นำลำมาคลุกน้ำทำขนมบนฝ่ามือ ปิ้งบนถ่านไฟแล้วนำใส่ชายพก ตั้งใจจะกินระหว่างทางไปท่าน้ำ พอรุ่งเช้านางก็ถือหม้อน้ำมุ่งหน้าไปท่าน้ำ พระศาสดา ก็เสด็จดำเนินไปในทางนั้นเพื่อเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน นางปุณณาเห็นพระศาสดาแล้วคิดว่าวันอื่นๆเราเห็นพระศาสดาแต่ไม่มีของถวาย หรือมีของถวายแต่ไม่เห็นพระศาสดา แต่วันนี้เรามีของถวายและพระศาสดาก็ประทับอยู่ มีของถวายแต่ไม่เห็นพระศาสดา แต่วันนี้เรามีของถวายและพระศาสดาก็ประทับอยู่ตรงหน้า หากพระศาสดาไม่ทรงรังเกียจว่าทานนี้เศร้าหมองหรือปราณีต ก็จะถวายขนมนี้ นางจึงวางหม้อน้ำไว้ข้างหน้าถวายพระศาสดา และทูลว่าขอพระองค์ทรงรับทานอันเศร้าหมองนี้ และทรงอนุเคราะห์หม่อมฉันด้วยเถิด พระศาสดาทรงทอดพระเนตร พระอานนท์ พระอานนท์ก็นำบาตรที่ท้าวมหาราชถวายมา ถวายแด่พระองค์ พระศาสดาทรงรับขนมนั้น นางปุณณาก็วางขนมลงในบาตรของพระศาสดา แล้วถวายบังคมด้วยองค์ห้า ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมที่พระองค์ นะครับ จุดจุดจุด มีเรื่องอันที่คุณต้องการอีกต่อนะ นางปุณณาขอให้ธรรม ที่พระศาสดาเห็นแล้วจงสำเร็จแก่นาง พระศาสดาก็ทรงอนุโมทนาในทันที นางคิดว่าพระศาสดาคงไม่เสวยขนมของนางที่ซึ่งดูไม่ปราณีตนัก แต่จะนำไปให้กาหรือสุนัข แล้วไปเสวยอาหารปราณีตที่อื่นแทน พระศาสดาทรงทราบความคิดของนางปุณณาจึงประทับนั่งภายนอกเมืองแล้วทรงเสวยขนมนั้น ซึ่งมีเทวดาบีบโอชะทิพย์ใส่ลงไป นางปุณณาเฝ้ามองอยู่ตลอดเมื่อเสวยเสร็จพระศาสดาตรัสถามนาง ว่าเหตุใดจึงดูหมิ่นสาวกของพระองค์ นางปุณณาทูลตอบว่าตนไม่ได้ดูหมิ่น เพียงแต่คิดสงสัยว่าตนเองยังไม่ได้หลับเพราะความทุกข์ แล้วภิกษุทั้งหลายทำไมถึงไม่หลับ อาจมีเหตุไม่สบายหรืออันตรายจากสัตว์ร้าย พระศาสดาจึงตรัสแก่นางว่านางไม่หลับเพราะทุกข์ของตน แต่สาวกของพระองค์ไม่หลับเพราะพวกเขามีความเพียรในการตื่นอยู่ทุกเมื่อ และทรงตรัสพระคาถาว่าอาสวะย่อมถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ แก่บุคคลผู้ทั้งหลายผู้ตื่นอยู่ทุกเมื่อ ผู้หมั่นศึกษาอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้โน้มน้อมไปสู่พระนิพพาน อธิบายว่าผู้ศึกษาไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาทั้งกลางวันและกลางคืน มีใจมุ่งตรงสู่พระนิพพานอาสวะกิเลสของผู้นั้นย่อมหมดสิ้นไป พระศาสดาทรงกล่าวถึงนิพพาน นิพพานาธิมุตตานัง ว่าหมายถึงผู้มีอัธยาศัยในพระนิพพานและอัตถังขัจฉันติ หมายถึงอาสวะทั้งปวงของบุคคลเช่นนั้น ย่อมถึงความพินาศคือไม่มีอยู่ เมื่อจบเทศนานางปุณณาที่ยืนฟังอยู่ก็บรรลุโสดาปัตติผล เทศนานั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่พุทธบริษัทในขณะนั้นด้วย พระศาสดาเสด็จกลับพระวิหารหลังจากเสวยภัตตาหารที่นางปุณณาถวาย ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลายในโรงธรรมได้กล่าวถึงการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทำกิจด้วยภัต ภัตตาหารจากขนมลำที่นางปุณณาถวาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุกำลังสนทนาเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้ว พระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลำที่นางปุณณาถวายนี้ เราไม่ได้บริโภคแต่ในการนี้เท่านั้น แต่เมื่อการก่อนเราก็เคยบริโภคมาแล้ว โอ้โห และพระองค์ทรงนำกุณฑกะสินนะสินทวะโอตกะชาดกมาแสดงโดยเล่าว่าในอดีตพระโพธิสัตว์ได้ทดลอง ลูกม้าสินทบกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าเจ้ากินหญ้าเดนกินข้าวตังและลำจนเจริญเติบโตหญ้าเดนข้าวตังและลำนั้นเคยเป็นอาหารของเจ้าทำไมเจ้าจึงไม่กินสิ่งนั้นในเวลานี้ ลูกม้าสินทบจึงกล่าวคาถาสองบทว่าข้าแต่ท่านมหาพรหมในที่ที่คนทั้งหลายไม่รู้จักสัตว์ที่ควรเลี้ยงดูตามชาติหรือตามวินัย ข้าวตังและลำย่อมมีมาก แต่ท่านย่อมรู้จักข้าพเจ้าว่าเป็นม้าประเสริฐ ข้าพเจ้ารู้จักท่านแล้ว จึงไม่กินลำของท่าน เรื่องของนางทาสีชื่อว่าปุณณาจบลงเพียงเท่านี้ต้องครับ